ขอไข่
กอไก่
ขอขวด
ตัว
คอควาย
ตัวไอ
คอคน
อัน
คอระฆัง
ตาโน
งองู
โอ
จอจาน
โอ
ฉอชิง
ตึง
ชอช้าง
ดัง
ซอโซ่
โต
ชอกระเชย
ตับ
ชอกระเชย
เต
ยอหญิง ดอชฎา
ตับ
ดอชฎา
ตา
ตอปะตัก ตอปะตัก
ตัด
ถอสันฐาน
ดัง
ทอมณโฑ ทอมณโฑ
ลาโต
ทอพุทธเท่า
เอ็นเอ็น
ทอพุทธเท่า
เอา
เดี๋ยวค่อยเนน เดี๋ยวทอพุทธเท่า นอเนน
เอ็น
ดอเด็ก
และอนุ
ตอเต่า
เต้าเต้า
ถอถุง
โต
ทอทหาร
เต้าโต
ทอธง ทอธงแล้วอะไร
ดู
ทอธงแล้วตัวอะไร
ดูดู
นอหนู บอใบไม้
ปาปา
ปอปลา ผอพึ่ง ผอพึ่ง ฝอฝา พอพาน
ปัน
ฟอฟัน ฟอฟัน
มามา
ฟอฟันก่อนเดี๋ยวเราค่อยมอม้า ฟอฟันก่อน
มา
ฟอฟัน
ปัน
พอสำเภา
มา
หมอม้า
มา
ยอยักษ์ รอเรือ
เดือ
ลอลิง
เด
วอแหวน
แป
สอศาลา
ตา
สอฤาษี
เอ
สอเสือ
เอ
หอหีบ หอหีบ
เอ
รอจุฬา
ลา
ออ่าง
ตาตู
อนกฮูก ฮอนกฮูกทำไม
โอตาอู
ตาตู